อะไรอะไรนักหนา หืม เรากำลังจะขึ้นไปป่าด้านบนนะครับ ไปเก็บเห็ดกันจ้า เรากำลังจะขึ้นไปป่าด้านบนครับ ไปเก็บเห็ดกันครับ อ้าวต่างคนต่างก็ถ่ายกันครับ
Jag kommer dem.
กัด ข้องมันดุ
Jag var
<laughs> ปาตา
Jag var Jag
ไหนไหนไหนไม่ชนหรอกลูก มาเฟียนี้ <laughs> มาเฟียบินเฟินจะมา มาเฟียจะไปด้วยอ่ะพ่อถ่าย ยายก็ถ่าย ลุงทอมเบไปไหนแล้ว เก็บเห็ดหมดแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ยเจอแล้ว โอ้ยมาเฟีย ห่วยตกใจหมดเลย มาเฟียนี้ ดูทบเบอยู่บนเขาแล้ว ปุ๊กลุกพาน้องๆมาบุกป่าคุณตาเลมโบ้ครับผม โอ้ย ทบเบ ด้านน่ะเย็ดตะมิเกตทัดขั้นตะเลนนะ ยะทัดขั้นตะเลนละ อ่าเอ้ยมาเฟียนี้แหมมันฉี่ใส่อืมเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ มาเฟียนี่อยู่ไหนวะเนี่ยมาเฟีย เอ้ย มาเฟียมันดักล้อ อ่าไปเลยลูกไป โอ้ไป ไปขึ้นไปลูกขึ้นไปโกอุ๊บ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 ทินมามาอุ๊บทินมามา โอ้ย นี่
Oj, du tar försiktigt. Man får ta en
เก็บช้าๆลูกแม่บอกเก็บ แม่บอกเก็บ ช้าๆอ่าออรอนทำป่าออกโซ
Skalla mig.
ขั้นขั้นเขือยอสี่อินันเยตมิเก
Är det där?
อ๋อ อ๋ออันนะ
Nej, det var inte meningen. Oh, här Aron, titta här.
เออ เนาะหลานเนี่ยเนี่ยเนี่ยน่ะนูราเพราะกระแดนเพราะกะไม่ต้องร้องลูกเด่นแย่งกันเก็บเห็ดนั่นน่ะนั่นน่ะนูราเพราะกระเด็น เนี่ยเนี่ยโมชกุดนูราอ่า เออเอาเลยลูก Plocka och lämna till korg เก็บช้าๆลูก Jättestor den plocka den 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 โนราเฮ้ den โนรา se mig โนรา se min hand den den นี่ plocka นี่ลูกดูดูมือดูมือฉัน เก่งมากลูก Kan inte kolla วาลีฮะ den คุณล่า หู เด้ทัดคันตะเล่นน่ะเห็ดดำลูก ปะปะปะอิงเงอิน inte gråta inte gråta ไม่ต้องร้องลูก Varför gråta inte gråta ฮะ <laughs> โอ้ยายอุ้มอีกแล้วมั้งเนี่ยโอโอเคโอเค อุ้ย ยายตายแน่ๆงานนี้ ยายตายแน่ๆโห
Vad, vad ska vi nu? Där borta.
โอเคโอเคโอเค โอ้ยจะทำคลิปซะหน่อย เดี๋ยวต้องอุ้มหลานแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยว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 เอาหลานเอายายใส่เอาหลานเอาเอาหลังใส่ เอาหลานใส่หลังก่อนไม่ใช่เอายายใส่หลานให้ยายอุ้ม อ่ะโอเคโอเคโอเคมา โอ้โอเคโอเค อ่ะ ยายหิ้วทีสองโครยเลยครับ โอ้ย <laughs> ดีพ่อมาด้วย อันนี้เห็ดผึ้งจ้ะพี่น้องแก่ละ เป็นเชื้อเป็นแนวต่อไปจ้าวาลีอยู่นี่ลูก อย่าอาฮะ โหหมูป่าดุดดุนพี่น้องจ๋า โอ้ยรอยหมูป่า หมูป่ามาหาเห็ดเหมือนกัน เต็มเลย รอยเต็มเลย ไปแล้วโอ้ โนราขี่ม้านะคะ ขี่ม้าใบเฟิร์นนะคะโนราน่ะ <laughs> ลุงทบเบไปละอร่อนตามหลังมา โอ้ ไปลูก เออ ลูกหลานไวกิ้งคอม ไวกิ้งฟามินเข้ามา มาเร็วๆลูก <laughs> อ่าเอาอีกแล้วหน้าที่ยายอีกแล้ว อ่ะออรอน อ่ะ hämta lämna till korg ยะ
Den är sån video.
ยาเก่งจังเลย duktig duktig ออรอน plocka den vad duktig.
En.
En หนึ่ง สอง
Två.
เห็นนะดู ยา
Tre.
Ja, duktig duktig.
Vid Tobbe.
อือฮึ
Jag kallar på din hund.
อืม ออร่อน duktig ออร่อน โอ้ย มีการเป่าค่ะ Duktig ออร่อน เก่งจังเลยออร่อน นี่เล็กๆจับ <laughs> เป่าด้วยนะพี่น้อง <laughs> น้ำลายเต็มเห็ดแล้วลูก <laughs> โอ้โหออร่อนคนละแฮ เดี๋ยวเย็ดตัวตูคนละเนาะ ดูสิลูก นี่นี่นี่ ยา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 
Jag
โอ้
Stora.
Duktig
Detta.
Till lämna till korg ใส่โคยไว้ลูกเอาใส่โคยไว้ อ่า ฮะ Inget เขาอยู่ว่า
Inget.
ไหน ไม่มีเลย Inget เห็ดผึ้ง
Torrt.
โทษอืม ลูกบอกว่ามันแห้ง แห้ง Jättetorrt อุ้ย โอ้ ไม่มีเห็ดเลยพี่น้อง นี่ ลูกลูกเลย <laughs> เอาขว้างใส่น้อง <laughs> แกล้งกัน แกล้งกันเฮ็ดหยังสูเท่าหมาเลียดาก บ่ถึงแล้ว <laughs> หมาเลียหำบ่ถึงแล้วสู <laughs> ดีนะมันฟังไม่รู้เรื่อง ขึ้น เอาผู้โดยสารขึ้นก่อนนะคะ วี ไอ พี ด้วยนั่นเนี่ย ลูกหลานเจ้าของป่า ต้องดูแลให้ดีพลขับอย่างเรา
Han sa in i skogen.
เออ ยายเดินไปก่อน เดี๋ยวเราตามทัน
Trycken Vad är den till?
ฮะ
Vad är den till?
อ๋อ เออ มัตตะ
Jag menar det. Ah! Ah! Ah!
ทางล่องรถไถอะลูกมันก็เป็นแบบเนี้ย โนลา อะไรอะไรนักหนา เอ้ย ทางล่องรถไถอะลูก ไอ้หนุ่มหัวบาก เย็บสีเข็มอ่ะ
Nu lilla Luja,
กอดกันไว้
jag jag håller i dig.
อินเตอร์เยอะนะโหด
Får leva.
อย่าทำแรงลูก
Nej,
ไอ้ซิกติดออรอน
nej, nej.
อย่าบีบคอน้องห่วยบักอันนี้แม เอ้ย ถึงแล้วลูกโอ้โห
Det var rätt vana ändå. Du är ju också nöjd med dina.
Varsågod färdigt mat
Är det mat?
Ja, varsågod เชิญจ้า
Tack så mycket.
Och vad gör man nu då?
Varsågod varsågod น้ำซุปเตรียมไว้ให้น้องโนลาแล้วนะคะโนลาหยิบบรอกโคลี่ไปหลายอันแล้วเดนโนลาออกออร่อน
Är det varmt eller ska det vara kallt? Är det varmt?
เอ่อลิเต
Lite varmt.
อ่าหวามอืม
Det kan jag som pappa.
Är det? Vad vill du ha, Noah? Du har lite bara, gillar du soppa?
นะ
Den är min.
อ๋อเดนนามินก็บอกอันนี้ของฉัน
Noah gillar soppa.
ย่าอ่ะ varsågod วลียันปะวลีช่วย ปับ หุ่น หุ่นขันชิตตะฮะ
Ja, vi tar med det borta bort.
Ja อ่ะ varsågod varsågod
Så, vill du ha sån sås också då på?
แม่กำลังเอา
Klibberis.
พี่ออรอน
Klibberis, vänta lite.
เข้าไปห้องน้ำ Varsågod มูซานโทเป
Men du, vi sätter oss där borta och äter. Vi sätter oss där borta.
ปะปา
Gå bort där borta och ät. Vill du ha med klibberis nu, va?
อืม กิบบิลีชิกลิง
Jag söker
เดนนะอิงเอเฟลาชิกลิง
postnummer.
Soja, soja, ingen fara.
Gåta eller vad det var.
อ๋อ <laughs> Ska hämta เอ่อซีฟู้ด
Jag vill bara inte äta dem.
Nu äter spaet.
Det är jätte, jättegott.
Tack så mycket.
Men det är olika.
บอกอร่อยอร่อย ลูกเขยลูกเขย
Vad är det för något?
อืมเดี๋ยวยายไปบอกไป
Ja, vad svamp är den?
ฮะ
Tuffa.
What?
Tuffa morötter.
<laughs> Denna bara Sami inget svamp.
Det är ingen svamp där.
อื ม Sami inte svamp.
Inte i soppan heller då.
<laughs> Ingefära. Denna morsan kyckling ingefära.
Jag tar lite soppa till dig.
Ja, men där då?
เอ่อ
Jag tar lite soppa till dig.
Ja, tack. Vad är det för något?
อืม เอ่อ what heter det? Kyckling เอ่อ
Crispy chicken.
Är det som, jaha.
Räcker det till att börja med eller?
Ja, tack, det räcker.
Nej, inte nu Nora.
Ja.
Vi kan ta en om det ser de ju.
Absolut. Och två också om det är så.
Va?
Och två också om det är så. Två gånger till.
Jag hör inte.
Nej. Va?
Vad sa du?
Du kan ta två gånger till om du vill.
ช่วย คุณย่า
Ja, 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 ja.
<laughs>
Jo.
<laughs>
Timo, Timo. Det är bevis.
พ่อกำลังดู
Mina öron.
อ่าอะไรนะในทีวีน่ะ
Varför det
ขอบคุณมากค่ะ
Va?
ก้อยอย่าดู
Halloj Mac Mac.
ขอบคุณมาก ค่ะ
Jag kan ta med nollan om det står på
Mycket gott.
Tack så mycket.
Lite sån här sidan.
อืม
Det var lite sån också. Ja, plats. Seafood.
ซีฟู้ดโอ้ยอ
Mm, strong.
ื ม
Mm. Och bestick också. Så, så. Tack, tack.
Varsågod. Varsågod. โอ้โนรา
Nu får du släppa tvn, får du äta lite mer.
คุณตายังทำธุระในโทรศัพท์ไม่เสร็จจ้ะ
På att beställa!
<laughs> คุณตาดูอะไรไม่รู้ในในโทรศัพท์ให้ลูกหลาน
Han handlar mitt i mat. Mm.
Kommer man ju bli coolast i världen.
Vill du ha igen du säger morsan?
Mm.
อืม
Tycker du inte om dem? Det är ju morötter.
Tusen.
Mm, ja,
Nu är jag nog beställd och betald och allting. Skolan.
จ่ายค่าอะไรกันก็ ไม่รู้
Det är fel motorservice ju. Eller,
ไม่ลูก
det går det med. Du,
Vad är det för något?
om det var, det var farligt, där kommer man ju handla en jävla massa nu bara för det.
Nej, jag smakat den och den var äcklig.
No, nej.
Och man är nöjd när det kom.
Mm.
Den?
Ja, ja.
Vad är det för något?
Smakar. Finns gott om grejer.
Mm.
Då får jag det.
Det är sås.
<laughs> วิทน้ำซุปก็น้องโนรา
Det är bara ett mönster.
หนูมีขี้มูกด้วยอ่ะ
Vad är det för
Nu fick jag beställningsbekräftelse så det var bra, va?
ใจเย็นๆใจเย็นๆเออเดี๋ยวเอากระดาษให้โคล่า
Var jag snål mot pappa?
โนรา
Gurka.
ยะกินแตงกวากรุกะ
Det var gott.
โอ้ย
Mm.
Vill du ha någon gurka?
Akta nu så du sätter den i
Jag vet.
Morsan, vill du ha lite till soppa?
Jag äter den först.
โอเค อืม
Strömmen.
Tack så mycket.
Mm. Ja, jag kan ta lite.
Nej, men då har jag ju sagt att eh, vi har svamp. Hoppas det är svamp med. Men ja, vad är det? När var vi förra torsdagen?
ยะยะแกบอกว่า มีข่าวดีนะที่รักให้รางวัลในการทำอาหารอร่อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเก็บเห็ดในป่าเมืองเดิม <laughs> มีออเดอร์เข้ามา <laughs> ลูกชายมาจานที่สอง ให้เขาตักไปก่อน บอกคุณตาขยายขยายโต๊ะหน่อย อืมค่ะค่ะ อร่อยจนเสริมโต๊ะค่ะ คนละสองจานไปแล้วยา extra bord
Skickar vi bort dig lite.
ลูกชายลูกเขยลูก
Det är extra plats till dig.
สาว สองจาน คุณย่าสองแล้ว
Varför gör
ข้อหนึ่ง
sin julgrej?
ดูนวลละ หอมบ้างแล้วทีนี้จ้ะ นี่เลยจ้ะ ของแม่ครัวจ้ะเอาง่าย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 
Ta kolan till mig. Jag får.
Jaha, så du inte har
Ja. När han... Men, eh, bra. Det var något. Och där var det alltid
Ja, det var skitbillig. Sen jag, jag tänkte att jag skulle låsa, låsa från och med nästa månad. Och så Sex månader framöver. Så var det, och då när vi nu kollade, då var det strålande sol och uh, det blåste mycket. Och det var typ så de betalade åtta öre någonting i de andra tre områdena. Vi betalade en krona och fyrtiofem öre den dagen. Så vad fan är det? Så jag gick in och kollade vad det kostade fast pris då. Så var det en och tjugo och låsa på E O N. Så tänkte jag, ja, det kommer bara dyrare i vinter.
Bra.
Så,
Ja, det blir
ช่วย
så,
det.
คุณย่าก่อนคุณย่า
Det blir det.
จะเพิ่ม
så jag jag låste det på, så får vi se om man, man gjorde rätt eller ej. Sen, sen men nu när man har låst så blir det förmodligen så länge billigare hela vintern.
อาหารก็ นำไปอุ่นเรื่อยๆนะคะ
Nej,
ตักแล้วอุ่นใน
jag sänka till
คูเวฟค่ะ เดี๋ยวรอ
Så fort solcellerna inte funkar
รอช่วยย่าก่อน
Det var lite sjukt.
kommer det.
Där har man bott i de andra tre äldreområdena. Speciellt de två översta.
Mm.
Ja, de är aldrig någonsin låst. De är alltid hyfsat billigt. Alltså de kan vara billiga att låsa där uppe och i och för sig.
Mm.
Men jag menar här nere är ju helt sjukt. Det är en och fyra.
Alltså det är ett jävla sätt det.
Ja, det är det. Det är samma land. Kom igen liksom.
Mm. Nej, de skulle fan betala
อุ่นมา ร้อนๆ
för maten där uppe så hade det blivit ändring.
Ja.
De skulle ju ha ett tillägg där på en trettio procent.
Var äter du nu, Nora?
Ja.
Ja, absolut.
Den äter man inte med. Den delar nästan.
Det gör jag.
Men jag köper du in ström ifrån Tyskland, då får du ju hit först. Men vi ska ändå straffas för ledningen upp till norr.
Men köper. Jag vet inte.
Ja, det ska vara jämlikt i Europa. Ja, E U.
ลูกชายจานที่ สาม ค่ะ
Varför ska det vara jämnt?
หันมาหาแม่ย่าก่อน
Kan plocka oss på några kronor.
ลุลาซิตาฮะมานั่งตรงนี้ลูกหอมทานอิ่มแล้วนะคะไม่ได้ตั้งกล้องจ้ะ ลูกก็อิ่มแล้วคนละสามจานเลยพี่น้อง
Aha.
เปลี่ยนนิดๆหน่อยๆคุณเลมโบยังไม่อิ่ม คุณย่าก็ยังไม่อิ่ม
I like muffin, muffin.
ถ้าเหลือก็คงจะให้ทุกคนเอากลับบ้านเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะ
Ja, det gjorde det.
เดินทางไกลจ้า
Fan vad gött.
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณคุณ น้อง น้องโนราเดี๋ยว น้องโนรากับออร่อนจะมาเอาแอปเปิลต้นนี้ บอกว่าอร่อย หอมบอกว่าขอไว้สักสองลูกแล้วกัน ลูกบอกว่าฉันไม่ได้เอา อืมโอเค เอ้ย สปอลา
Vill du ha det?
เออเออแดนสปอลาแดนออกออก นั่น ขอไว้สองลูก
Och den där.
เออเออ อย่า ออรอนบอกว่าอร่อยมาก หยอหยอหยอ Inte gråtit, inte gråta. โอ้โห
Men det räcker med ett till, Valli.
ฮะอ๋อ varsågod.
เออ
Var det det vi skulle spara?
อ๋อ เออ ingen fara เดินนะ บอกไม่เป็นไร เอาไปเลย
Så,
ยะ
det räcker med dem.
โอเคโอ้โห
Tack så mycket.
คนละคนละวอวอชกูด
Jättefina. Kolla!
อ่า
Titta så fina!
ยา
Mm.
<laughs> ทุกคนลงความเห็นว่าอร่อย
Valli ska hålla i den.
เอ อวาลีฮวนลาโคย
Åh, Nora.
เออโนล่ะ ขอลูกไว้ ขอลูกไว้สองสองลูกนะคะ ลูกน้นด้วยลูกใหญ่ อันนี้ก็ยังเล็กอยู่ ยะ <laughs>
Goda äpplen, Valli.
อ๋อเด คันยา
Tack så mycket, Valli.
Tack själv. Tack själv.
Jättegoda äpplen. Så goda äpplen. Ja, jättegoda.
บอกว่าขอบคุณนะวาลี อร่อยมากแอปเปิ้ล <laughs> เด่นนะ โอ้ย ขายดิบขายดีจ้ะ เหลือไว้ก็หลายลูกอยู่แต่ว่าเขายังไม่โต ด้านโน้นนะ ลูกโตๆนี้นะคะ นี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาชิม เดี๋ยวมาชิม <laughs> เมื่อกี้มาเล่นกับขี้เหลกันจ้ะ ดูพี่น้องดูสิ บอกแล้วว่าอร่อย มาเล่นกับขี้เหลเอาโนลามาด้วย ขี้เหล มาใกล้วาลีแต่ไม่ใกล้โนลา ขี้เหล ของ ขี้เหลวอแอขี้เหล กำลังจะดื่มกาแฟกับบลูเบอร์รี่พายจ้ะ คุณตากำลังต้มกาแฟอยู่ เมื่อกี้ก็เปลี่ยน ถุงถุงน่องให้คุณย่าและที่มีคนมาทำให้ประจำนะ <laughs> ถ้าคุณย่ามาพบปะลูกหลานจ้ะ คิเล <laughs> ถ้าคุณย่าพบ ย่าคิเล พบปะลูกหลานก็ลูกหลานจะถอดให้ ย่าคิเล คิเล ในส่วนที่เหลือวางถุงวางกล่องให้เรียบร้อย ลูกชายตักเอาไปไว้ในรถแล้ว ก็ เดี๋ยว ลูกสาวคุณย่าด้วยนะ บอกว่าเอาทั้งหมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไม่อยู่บ้านแล้ว เด็กน้อย เด็กน้อย นั่ง ลูกชายเอา เอกสารอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เอาข้าวที่ตักไปไว้ในรถ แอปเปิลลูกแพรเขียนเป็นภาษาไทย สามีบอกอ่านอ่านบ่ออกเด้อค่ะ อันนี้ก็เอาให้หลานไปก่อน ให้ออรอนไปก่อน ออรอนชอบลูกแพรนะคะแอปเปิลอันนี้ก็แอปเปิลอีนางน้อยนะ อ่า ไปอยู่ในท้องลูกหลานก่อนนะ <laughs> ห้าลูก โอ้ย แล้วก็ข้าวอาหารทุกอย่างแหละ แบ่งแบ่งไปหมดเลยเขาเอาไปนะ แล้วก็อันนี้ก็ คุณย่าค่ะ คุณเลมโบ้ก็บอกขอไว้ราดข้าวจานเดียว
Mm.
อันนี้ก็
Du försöker pressa bollen och så hamnar rätt uppe.
หมด นะ หมดค่ะ นี่หอม ว่าจะเอาไว้ทานนิดหน่อยนะคะ
Vad händer nu? Ja, skigan var
ซุกไว้เดี๋ยวแบ่งคุณย่าหลานอ้อนแล้วค่ะ
Va?
<laughs> ยังไม่ได้กินอ่าพายกันเลย แม่ไม่ยอมไม่ยอมทิ้งข้าวเหนียวให้ลูก <laughs> คลิปบิรีกูดลีกน่ารัก อืมทาน
Allt.
อืมทาน
Tack så mycket.
เอาไปหมดเลยจ้ะ อืม Ska koka imorgon. Koka mer imorgon จะนึ่งใหม่พรุ่งนี้ อ่า โอ้ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very good very good <laughs> perfect perfect คุณย่าขอกล่องเล็กๆ โอเค ข้าวหมดกระติบ ข้าวเหนียวหมดกระติบจ้า จากอาหารแล้วก่อนจากกันกลับบ้าน ก่อนจะกลับบ้านก็
Så
นี่เลยค่ะกำลังทาน
innan du ska kallpressa, alltså jag blev så varm i kroppen.
พาย
Så satte mig lite grann så här.
แล้วก็ ไอศ ครีมนะคะ
Jag bara, hur stod?
ตามด้วยวานิล
Där jag satte mig.
โซด
Och det var ju på andra sidan så såg jag liksom inte så. Ljus.
ทานกับกาแฟกัน อันนี้เขารู้สึกเขา
Men det är ju tagit.
จะมี
Det var ju det. Ja men.
เรื่องกระดุงกระดาษกันจ้ะ
Va?
เราคนนอกเราไม่เกี่ยว อะไรลูก โอ้ยเล่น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 หารองเท้าไม่เจอ
Ha det gött!
หารอง ทางเดซ่ามา
Hälsa så gott.
Hörru.
ไปส่งยากก่อน หารองเท้าไม่เจอ
Jag ska göra.
ให้ดู
Hej hej!
Hej då!
Lycka till med knät.
ป๊าป๊าคอมมาละ
Va?
คอมมาละ
Ja, vadå? Hej, hej.
ไฮไฮ ค่ะคอมมา ก็โคเย็บคือพ่อเย็บไปด้วย Take care โรซา ครอบครัวตาติ้งหนง พระจันทร์ขึ้นแล้วจ้า ส่งครอบครัวกลับบ้านด้วยความปลอดภัยเนาะ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปติดตามให้กำลังใจนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ดึกพอสมควรละ เดี๋ยวได้พักผ่อน เก็บข้าวเก็บของ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่นะคะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ